อันนี้คือของหนูนะ วันนี้หนูชอบแบบนี้มากแต่ว่ามันขาดแต่แต่ว่าหนูซ่อมมาแล้ว เอาล่ะมันจะเป็นแบบข้างหลังมันจะโชว์ถ้าถ้าน้องถ้าน้องน้องทำไม่เป็นถ้าพี่พี่ทำเป็น ที่ลองดูข้างหลังนี้ มันจะมีให้เฉลยให้ดู ลองทำตามก็ได้ ฮะ ฮะ ฮะแล้วก็ทำถูกแล้วนี่ ฮะ ดูสิอย่างสวยเลย สามารถขยับได้ค่ะสามารถขยับตาได้นะ นี่คือ หางมันเองยูนิคอร์นของหนู วันนี้ชอบไหม ถ้าชอบถ้าไม่ชอบหนูจะแก้จะหนูจะมาแก้แค้นถ้าชอบถ้าชอบอ่ะอยู่โรงเรียนกับหนูหรือเปล่าที่โรงเรียนจีเรียนสิบเก้าอ่ะอยากรู้ว่า หน้าเป็นปีกนะแล้วเป็นตัวขยับด้วยเป็นม้า โพนี่ตัวผสมเป็นแบบนี้เลยดู เอ้า ไม่ อืม ก็สนุก แล้วอีก อืม อืมดูนี่นะ วันนี้ชอบไหมของหนูถ้าชอบอ่ะหนูดีใจแน่ ชอบใครไข่การ์ตูนบ้างยกมือยกมือตบมือแล้ว ถูกใจกดไลค์ให้หนูเยอะๆเลยหนูจะให้อะไรก็ได้เลย แต่หนูไม่มีของอยู่นะ ใครก็ได้เหอะ ใครชอบบ้างของหนูไม่ต้องสติกเกอร์ใหญ่เลยไม่ต้องสติกเกอร์เยอะแต่ว่า น้อยไปแต่แล้ว น้อยของน้อย น้อยไปเรียบร้อย ของหนูช่วยไม่ได้แล้ว
อร่อยดีนะจะปูนะ
เอาล่ะถึงเอาออกหัวมาแล้ว เออแบบนี้แหละจะได้ขาดพอดี อ่ะหยอกครับหยอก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  ซ่อมมันไว้ เออซ่อมเสร็จเอ้า ซ่อมไม่ดี แปะเลย อืมสร้างเสร็จพอดีเลย
พวกรักสุขภาพดี
อย่าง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 จะชอบอย่างจะชอบอะ
เลยพวกเรา
ใครจะซื้อก็ซื้อเลยซื้อในหน้าโรงเรียนเลยแต่ว่ามันหมดแล้วหนูซื้อคนดีแล้ว ใครชอบหนูบ้างใครดูการ์ตูนบ้านไลน์มาคลิปให้หนูด้วย มามามาดูยูทูบอีกต่อไปนี้พรุ่งนี้ก่อนนะ เนี่ยอยู่ตอนไปเรียนหนูจะมาชมเพื่อนหนูก่อนมีคนจะมาดูยูทูบแต่เพื่อนหนูชื่อว่าปรารถนาแต่ไม่มา มีคนหนึ่งที่เป็นตัวสูงๆอย่างอ้วน เป็นพี่ชมพูไงพี่ชมพูเขาอะโคตรใจดีเจอการ์ตูนหนูเรียบร้อย หนูต้อง ดูของขวัญดูอย่างสวยเลย เอาล่ะใครชอบก็ชอบเลยกดไลค์ให้หมดเลยใครถูกใจคนไหนไม่ถูกใจ เดี๋ยวจะมาแก้เดี๋ยวจะมาบอกว่าใครทำไม่สวยก็ทำไม่สวยก็แล้วไป แต่นะ ใครจะทำสวยก็ทำสวยเลยใครจะชอบก็ชอบ เลย
ใครจะไปกินบรอกโคลีเยอะ
อืม แบบเนี้ย ไปหมดแล้วหรอน่าเสียดาย
นี้ได้ก่อน บรอกโคลีมันกินตรงไหน
นี่เลย อย่างชอบเลยอ่ะ เพราะนี่ตอนผสม
มาซาล่าเลย
โอ้โอ้โอ้โห
มาซาล่าแล้วกันนะก็แค่นี้หอมเลย
ขอบคุณครับที่มาดูการ์ตูนหนูวันนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ครูกากามากขอบคุณที่มาดูช่องหนู ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณจ้าน้องๆ ขอให้จบนี้ไปก่อนนะบ้าอยู่พรุ่งนี้รอบที่สองแล้ว วันนี้วันปีใหม่นะวันนี้วันปีใหม่อยู่นะวันนี้วันปีใหม่วันนี้วันปีใหม่วันนี้วันปีใหม่ วันปีใหม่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  วันปีใหม่ วันปีใหม่วันปีใหม่วันปีใหม่ วันปีใหม่วันปีใหม่ วันปีใหม่ โชคดีค่ะ ยังโชคดีอยู่ใต้วันปีใหม่เลยถูกใจอ่ะ ใครก็ชอบก็ชอบไปเลยค่ะมาเยอะตอนโรงเรียนเดือนสิบเก้า มาเล่นกับหนูนะมามาเล่น ของหนูด้วยหนูชอบนะ ขอบคุณค่ะที่มาดู YouTube หนู ขอบคุณค่ะพี่ชมพู เออ